นอกจากพี่โอชัยวุฒิแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์อานนท์ก็ตั้งข้อสงสัยว่าพวกส้มนี่แปลกนะ
อ่า
อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้บอกว่าพรรคส้มนี่แปลกด้อยค่าทหารเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันด่าจีนด่าประกันสังคมแต่ปอดแหก
อืม
หรือไม่แทบไม่ด่าทักษิณชินวัตรศิโรราบสหรัฐอเมริกาไม่ด่ากัมพูชาและฮุนเซนละเว้นวิจารณ์สปสชสสสสททนะคือเลือกที่จะด่าเรื่องหนึ่งแล้วก็ละเว้น
อืม
ด่าอีกเรื่องหนึ่งที่คนเขาด่ากันเหมือนกัน
จ้า
อืม
ไม่เคยแตะทักษิณยิ่งลักษณ์อุ๊งอิงนะไม่เคยแตะ
ไม่เคยแตะเลยเออ
ไม่เคยพูดเรื่องชายแดนเลยนะ
อืม
แล้วบอกว่าแล้วบอกว่าอะไรเราจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงหาอะไรล่ะ เออลองพรรคส้มขึ้นมาเดี๋ยวบ้านเมืองเนี่ยโอ้โห วิปโยคเลยอ่ะฉันบอกเลยฉันพูดเลยเราถึงได้ยุทธศาสตร์เลือกเบอร์สามสิบเจ็ดไง เราก็ไม่ได้รักใครชอบพออะไรคุณอนุทินมากสักเท่าไหร่หรอกคิดดูแล้วกันบ้านเราเนี่ยเรายังไม่เคยเชิญเข้ามาเลยนะบอกไปไหนก็ไปก่อนเลยปะ
อืม
<laughs> ไปเดี๋ยวเป็นนายกก่อนแล้วค่อยเชิญมาแต่ว่าตอนที่เขาเป็นเป็น
มาไทย
รัฐมนตรีมหาดไทยเขาก็มานะเออมาบ้านเราเหมือนกันนะมีน้ำใจไปดูบัญชาคามินค่ะ
อืม
ในคอลัมน์ยืนกินคาบิเนตถ้าจะด่าพรรคเราว่าพูดดูถูกทหารให้ด่ามันมันเป็นคนพูดพวกเราไม่เกี่ยวคือ พี่ทวยโดนไปคนเดียว
อ่าประโยชน์ของการอภิธามาช่วยหาเสียง
ก็คือมาชี้เลยว่ามึงอ่ะเป็นคนพูดพี่วัดตูนค่ะรวยแล้วไม่โกงอีกแล้วเหรอเออคือคือดิวอ่ะดิวพูดเรื่องนี้ดิวใช่ไหมดิว
<laughs> เออ อ่าดิวดิวดิว
ดิวเป็นลูกใคร
ลูกลูกชายของคุณสุวรรณวลัยเสถียร
ว่าอะไรเสถียร
อ่าที่จำได้ไหมที่นักข่าวไปถามเรื่องตอนนั้นไอ้ภาษีหุ้นชินอ่ะ
จ้ะ
คุณสุวรรณบอกว่าผมไม่มีหน้าที่ตอบคำถามเรื่องจริยธรรมอะไรนะ
อ๋อเออเออ
เออฮือฮาอยู่เออ
ดิวเขาบอกว่าต้องคิดว่าทำไม คนอย่างธนาธรคนเลเวลอย่างธนาธรเขาถึงลงมาทำเรื่องแบบนี้คือมาเล่นการเมืองลงมาเล่นการเมือง คิดว่าเขาอยากคอร์รัปชันหรอไม่จำเป็นคอร์รัปชันหรอกธนาธรน่ะรวยจะตายเผลอๆคอร์รัปชันยังไม่ได้เงินเท่าตอนนี้เลยนี่คือตรรกะของดิว
รวยแล้วไม่โกง
เหรอ
ทักษิณไงรวยอ่ะ
ทักษิณงานรวยแล้วไม่โกง
ทักษิณรวยกว่าธนาธรกี่เท่าแล้วเป็นยังไงอ่ะ
แล้วเป็นไงอ่ะ
แล้วความและประเด็นมันมีอย่างแบบนี้โดยพี่ปอมีคนวิเคราะห์เอาไว้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สินอย่างเดียว
ฮะ ค่ะ
ทฤษฎีห้าขั้นของมาสโลว์ทุกคนได้เรียนใช่ไหม
อืม
อยู่รอดปลอดภัยรวยรวยและอยากมีอำนาจอ่าได้รับการยอมรับธนาธรเนี่ยต้องการมากกว่าสิ่งที่ว่ารวยหรือไม่รวยอยากมีอำนาจอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตามใจตัวเองอ่ะนะ
อืม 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 อืม
เออ
ใช่ ก็ก็ ก็ลองดู
ก็เชียร์กันไป
เออถ้าคนถ้าถ้าคนไทยถ้าน้องๆหนูๆอายุสิบแปดปีขึ้นไปจนถึงแบบจนถึงยังมีชีวิตอยู่อ่ะจะเลือก
นะ
จะเลือกพรรคส้มก็ลองดูเราก็อยู่ได้
อ่า
เรามีร้านขายอาหารเราข้างหน้าแล้ว
<laughs> ใช่
โอ้ยต้องมานะทุกคนต้องมาเยี่ยมเราที่ที่ที่บ้านแนวหน้าเรานะ